มันนี่จีบกันอยู่นี่พุ่นน่ะ หน่วยบักใหญ่เลยจีบกัน หลุมยักษ์ใหญ่เลย ซ้ำบักหอยจูบกำแพงแสนบ้านเฮาตัวนี้ ของนี่ พุ่นน่ะ เป็นเหล้าอุหลูเลยครับพุ่นน่ะ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอีสานบ้านท่าเสาครับ วันนี้ก็สิพา พี่น้องมาหางมบักหอยจูบอยู่เกาหลีใต้นี่แล้วเนาะครับเนาะ มึงนะครับบักหอยจูบมันคือบักหอยจูบบ้านเฮาบ่ครับ โอ้ยฝนก็รินหอยหอยสีน้องบัดนี้นี่ โอ้ยหัวตะเลิกงานครับพี่น้อง สิมาหางมบักหอยไปออมแลง สิเห็นตัวบ่ครับนี่ โอ้ยพลาดแล้วพี่น้องเอ้ย บ่หันเกาหลีมาตกเบ็ด โอ้ย เว้ยไปทางพี่ครับ มื้อนั้นพ่ออยู่นี่แหละครับหลายอยู่นี่ มือมาใส่กุ้งครับ คันสิไปลงก็สิหายกันแล้วเนาะ มาทางนี้แหละครับมันก็นะ มีพ่อได้ไปออมแดงบ่ครับ โอ้นี่ มีอยู่ครับนวลนิดหน่อย โอ้ยนี่ครับ ครับผม ก็ได้ออมอยู่นิดหน่อยนิดหน่อย พูดหลายอยู่ครับพี่ ครับ มันก็ใหญ่ส่ำนี้แหละครับบักหอยพันธุ์นี่ มันก็มีหลายสายพันธุ์อยู่ ก็ใหญ่คือบ้านเฮาแหล้วเนาะครับพันธุ์น้อยพันธุ์ใหญ่ ซุ่มบางหม่องก็ใหญ่อยู่ โอ้ยหากินไปแล้วครับพี่น้องเอ้ย เพราะว่าลดรายจ่ายไปครับ โอ้กำลังเข้าคู เดี๋ยวครับโอ้ยเพีย โอ้ เก็บไปหอดนั่นก็สิ พ่อได้ออมอยู่ดอกครับ โอ้ยเพียทั้งนี้น้อยใหญ่ครับผมเพีย โอ้ คุณน่ะตื่มเลยครับคุณน่ะ โอ้ยเพีย โอ้กุ้งหลายทั้งนี้ ขึ้นมาใส่กุ้งทั้งนี้ตัวนี้ครับโอ้ยกุ้งหลายว่ะ คุณน่ะ โอ้ย นี่ครับงามครับผมเปีย เปียครับ โอ้พี่น้อยบักใหญ่เลยครับผม โอ้ย ครับโอ้เปีย เราไปเรียกเอาครับ เปียครับนี่เหือบเปีย เปีย นี่เหลือเป็นตัวนี้ครับเปีย เดี๋ยวครับผม โอ้เขียดครับผม โอ้ย เดี๋ยวจะจัดอยู่นี่ มีว่างๆก่อนครับ เขียดก็มี เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับ นี่เขาเลี้ยงสิว่ามันจมอย่างน้อมันบอกงูงูงู โอ้ย เอ้ย โอ้ จุ่มเดียวครับจุ่มเดียว มีสองสายพันธุ์อยู่พันธุ์น้อยพันธุ์ใหญ่ โอ้ทางนี้เปลี่ยนเลย มัน โอ้มีบอกหอย เรา ไปแล้วได้ปลาบ่บุญนี่ จัดเลยครับจัดเลย เต็มเลย สีนี่ไหมเว้ย ผัดใส่หัวละผ้ากับคักแต่เด้นะครับบอกหอยนี่ บ่ต่างกันเด้ครับกับบอกหอย ลายหอยหยังนี่แซ่บคือกันครับ เป่งเลยครับ มันดีจีบกันอยู่นี่พุ่นน่ะ หน่วยบอกใหญ่เริ่มจีบกัน เราตื่นๆนะครับผม หอยใหญ่มันอยู่ลึกๆสุดแล้วเจ้ โอ้ย สุดลึกเลย จัดไปเลยครับ บน บู โอ้ของแท้เลยครับผม รุ่นยักษ์ใหญ่เลย ซ้ำบอกหอยจูบกำแพงแสนบ้านเฮาตัวนี้ <laughs> เก็บครับ โอ้ยคุณเนาะพี่น้องไอ้ข้าตะภาคไร ทั้งหมดเกือบพ่อแล้วครับนี่ โอ้ยปุ่นครับ ตัว โอ้ยตัวไหนงามๆจัดเลยครับ ทีนี้เดียว ปุ่นน่ะเต็มเลยครับพี่น้อง ปุ่นน่ะนี่ทั้งไตปุ่นน่ะ เพียของใหญ่อีกสอง เพียของใหญ่อีกสองครับเลย ของใหญ่ โอ้ย กวนถึงเดือน้ำคุณไว้เถอะวะ หลุดเลยครับไม่เห็นเลย คือเรียกเอา หลายคักเสียหน่วยใดบ่เนี่ย ว่า เต็มโขดหินเลยครับเนี่ยโอ้ย เจะเนื้อเดียว น้องคน ปานเลี้ยงไว้ เต็มน้องใหม่เลยครับคน เปิดคน เป็นเหล้าอุหลุเลยครับคน เก็บก่อนครับเรียกสัตว์ใส่ก่อนครับ มันจะข้างเจียว ลายกดครับพี่น้อง คุณนะ โอ้ยเจ๋ คุณนะ เต็มเลยครับคุณ ถ้าเสียหน่วยเลยดี ดูไปก็ที่มีแต่แนวเดียวเลยล่ะนี่ โอ้ยอยู่เตะปลาแห่งไรครับครับ เนาะกองกันอีหลีอยู่นี่คุณเพี่ โอ้พ่อครับ พ่อได้แกงแล้ว นะครับเพราะงั้นอีสานมันตะเสาก็อยู่ ไต่หอมนี่ลงไปพุ่นแล้วครับพุ่นไปไกลอยู่ครับ นี่แหละครับ ผลงานที่ได้ครับนี่ บ่เลือกเลยครับนี่เอาเบิดนี่แหละครับ มันสิคำ เหลือก็สิไว้ผัดโหระพาละครับเนี่ย นี่ครับถุงใหญ่หนึ่งอยู่ ครับผม นี่แหละโอเคอยู่แล้วครับแล้วแรงแล้ว แล้วแรงแล้วง่ายอยู่ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกผู้ทุกคนเด้อครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ